สรุปราคาผักวันนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ สิบแปด บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ สิบแปด บาท เมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำดอกกิโลกรัมละบาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น หนึ่ง บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ เก้า บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น หนึ่ง บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม คะน้าต้นกิโลกรัมละ หก บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สอง บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สิบแปด บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สอง บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ เก้า บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น หนึ่ง บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ หก บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดหอมกิโลกรัมละ สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สิบหก บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นหอมกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีไทยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีลาวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ สี่สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สี่ บาท รากผักชีกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกะเพรากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง ห้า บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบแมงลักกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สิบ บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าอ่อนกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกหอมกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบมะกรูดกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าแก่กิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงซอยกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงแก่กิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงอ่อนกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงยี่สิบบาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงห้าบาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงห้าบาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละหกสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำขาวกิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำเขียวกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำแดงกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหยวกกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงหกบาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละแปดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานแดงกิโลกรัมละเก้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละเก้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสิบห้าบาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสิบบาท ถั่วพูกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นห้าบาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละสิบสองบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม บวบงูกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสี่บาท บวบหอมกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นหกบาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละยี่สิบแปดบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นหกบาท ชะอมกรัมละสิบแปดบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงห้าบาท ดอกแคกิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละสิบเจ็ดบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสองบาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละแปดบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะระขี้นกกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะระจีนกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงสี่บาท มะเขือพวงเด็ดคั่วกิโลกรัมละเก้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือพวงไม่เด็ดคั่วกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือม่วงกิโลกรัมละสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือยาวกิโลกรัมละยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือลายกิโลกรัมละสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือลิงกิโลกรัมละยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเปราะกิโลกรัมละสิบเจ็ดบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นหนึ่งบาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเหลืองกิโลกรัมละสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงห้าบาท มะเขือเทศทอแดงกิโลกรัมละสิบสองบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะละกอดิบกิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น หนึ่ง บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง ห้า บาท แตงกวาเบอร์กลางกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สอง บาท แตงร้านกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองลายกิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สอง บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สอง บาท ข้าวโพดฝักอ่อนกิโลกรัมละ สิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกสลิดกิโลกรัมละ สามร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานป่ากิโลกรัมละ สองร้อย บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ยอดผักปลังกิโลกรัมละ เจ็ด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม สายบัวลอกกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แครอทไทยกิโลกรัมละ สิบแปด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์เล็กลูกละ ศูนย์จุดเจ็ด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์กลางลูกละ หนึ่งจุดแปด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สองจุดห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ หกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม จบการรายงานสรุปราคาผัก ขอบขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ การแนะนำนะครับ การปลูกพืชปลูกผักอะไรดีนะครับในช่วงฤดูร้อนนะครับ แล้วก็ จะมีการบำรุงรักษายังไงนะครับ เพื่อให้พืชผักของเรานะครับ สวยงามนะครับ และก็มีผลผลิตนะครับออกสู่ตลาดนะครับ ในช่วงฤดูร้อนก็จะทำให้ ขายได้ราคาดีนะครับในช่วงฤดูร้อนนะครับเนื่องจากเป็นช่วงที่อากาศ ร้อนจัดนะครับก็ปลูกพืชผักอะไร ก็จะไม่ค่อยงามนะครับ มักจะมีการ เสียหายนะครับเนื่องจากอากาศร้อนจัดนะครับแล้วก็การใช้น้ำนะครับก็จะต้องมีการใช้ เยอะใช้บ่อยใช้มากแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่าจะมีเคล็ดลับการดูแลยังไงนะครับผมนะครับเอาเชิญรับฟังกันได้เลยนะครับผมหัวข้อก็คือนะครับร้อนนี้ปลูกผักอะไรดีนะครับผมนะครับการปลูกพืชผักนะครับในช่วงฤดูร้อนนะครับเพื่อที่จะให้ขายได้ราคาดีนะครับปลูกอะไรกันดีนะครับเพื่อให้ทันขายในในช่วงสงกรานต์นะครับก็คือ ประมาณเดือนมีนาคมนะครับถึงเดือนเมษายนนะครับช่วงนี้นะครับอากาศจะร้อนอบอ้าวนะครับ ลมพัดผ่านส่วนมากก็จะเป็นลมร้อนนะครับ ความชื้นนะครับในอากาศก็จะมีน้อยนะครับนะครับ การรดน้ำรดน้ำอะไรก็นะครับ ทำให้ระเหยเร็วนะครับระเหิดระเหยเร็วนะครับ พืชผักนะครับก็จะมีโอกาสถูกแดดเผาไหม้นะครับ ก็เหี่ยวแห้งตายไปเลยนะครับก็มีนะครับ ช่วงนี้จึงมีการดูแลนะครับควรดูแลเรื่องน้ำและความชื้นมากให้มากเป็นพิเศษเลย นะครับก็ควรจะมีการหาวัสดุนะครับที่เป็น อาจจะเป็นวัสดุธรรมชาติก็ได้นะครับพวกฟางข้าวพวกหญ้าแห้งอะไรก็ได้นะครับมาคลุม โคนคลุมแปลงนะครับ รอบๆต้นนะครับ เพื่อให้รักษานะครับรักษาความชื้นในดินนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับก็ควรมีการ เดินระบบน้ำหยดนะครับให้พืชได้รับน้ำ มากเป็นพิเศษนะครับเพราะ ช่วงนี้นะครับน้ำก็จะระเหิดระเหยนะครับแล้วก็ซึมลงดินเร็วมากนะครับ พืชผักนะครับก็ควรจะเป็น พืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับพวก อย่างเช่นพวกถั่วนะครับพวกข้าวโพดหวานนะครับพวกข้าวโพด ต่างๆนะครับพวกบวบนะครับ มะระนะครับถั่วฝักยาวนะครับฟักแฟงนะครับถั่วฝักยาวนี้ไม่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับนะครับถ้า ถ้าปลูกถั่วฝักยาวนะครับในช่วงหน้าร้อนควรจะมีการ มุงนะครับมุงผ้าสแลนนะครับ แนะนำเบอร์หกสิบ นะครับห้าสิบหกสิบนะครับ ก็จะช่วย ทำให้ถั่วฝักยาวนะครับออกฝัก แล้วก็ติดฝักแล้วก็ฝักทำให้ฝักยาวนะครับ แต่ถ้าเราไม่คลุมเลยนะครับไม่ไม่ไม่มุงเลยมันมันน่าจะทำให้ ถั่วนะครับไม่ค่อยติดฝักแล้วก็ ผลสั้นนะครับผมเคยปลูกอยู่นะครับถั่วฝักยาวในช่วงฤดูร้อนนะครับไม่ได้เลยนะครับไม่ติดฝัก ถึงติดฝักก็จะทำให้ฝักนั้นไม่ยาวเท่าที่ควรนะครับผมนะครับก็ลองลองดูนะครับถ้าใครสนใจนะครับปลูกถั่วฝักยาวหน้าร้อนนะครับ ลองลองนะครับ ใช้พลาสแลนนะครับ มุงแปลงนะครับ เพื่อจะทำให้ถั่วฝักยาวนั้นติดฝักได้ดีนะครับ ก็จะมีฟักแฟงนะครับฟักทองถั่วพูนะครับคะน้ากวางตุ้ง แตงแตงกวานะครับมะเขือพริก มะเขือเทศผักกาดขาวผักกาดหอมผักชีถั่วเขียวมันเทศพวกนี้นะครับ ก็สามารถปลูกได้นะครับในช่วง ฤดูฤดูร้อนนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับระวัง นะครับอย่าแห่ปลูกเหมือนกันมากๆนะครับเดี๋ยวราคาก็ อาจจะตกไปตาม นั่นแหละนะครับกลไกตลาดนั่นแหละนะครับก็ก็พืชผักที่ได้ราคาดีนะครับพืชผักที่ได้ราคาราคาดีในหน้าร้อนนะครับจะมี ผักชีหอมนะครับผักบุ้งจีนถั่วฝักยาวแตงกวาแตงไทยนะครับมะระ คะน้ากวางตุ้งพืชแก้ร้อนในนะครับ แฟงแตงบวบตำลึงน้ำเต้าผักบุ้งกระเฉดนะครับพวกนี้ครับ ก็ช่วงหน้าร้อนก็จะราคาดีทุกปีนะครับ อ่าเพราะว่าผลผลิตก็ ก็ค่อนข้างน้อยนะครับออกสู่ตลาดน้อยมากนะครับ ความต้องการบริโภคก็ ก็เยอะนะครับก็เป็นปกตินั่นแหละนะครับ ฉะนั้นนะครับในช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็ลงมือปลูกกันได้เลยนะครับลงมือปลูกกันได้เลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ ผลผลิตนั้นออกสู่ตลาดนะครับในช่วงของ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นไปเลยนะครับ ถึงช่วงกลางเดือน เมษายนนะครับหรือว่าช่วงสงกรานต์นั่นแหละนะครับ นะครับช่วงนี้ก็ พืชผักมันจะเจอปัญหาเยอะนะครับนะครับในเรื่องของ น้ำนะครับไม่เพียงพอนะครับอากาศก็ร้อนจัดนะครับแล้วก็ มักจะมีแมลงนะครับแมลงชุกชุมมากนะครับพวกเพลี้ยพวกอะไรก็เยอะนะครับในช่วงนี้ก็ ดูแลกันให้ดีๆนะครับข้อมูลนะครับจากตลาดนะครับตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับก็ได้ นำเสนอมานะครับในช่วงสงกรานต์นะครับทุกปีนะครับ ผักประเภทผักกาดหอมผักหอมหัวใหญ่ นะครับหอมใหญ่พริกนะครับเครื่องต้มยำพืชผักนะครับประเภทกับแกล้มนะครับ เครื่องเคียงต่างๆนะครับขายดีทุกปีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลนะครับ ถ้าเมื่อก่อนก็โหนะครับ เนี่ยเทศกาล สงกรานต์นะครับทุกปีนะครับ เทศกาลปีใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับ นะครับในช่วงเทศกาลนะครับก็จะมี การสังสรรค์นะครับ การสังสรรค์การใช้พืชผักเยอะนะครับราคาพืชผักก็ ดีนะครับราคาพืชผักก็ดีมากนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ปัญหานะครับเรื่องของโรคระบาดนะครับเรื่องของโควงโควิดอะไรก็อาจจะทำให้ ก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนช่วงปกตินะครับแต่ว่าก็จะมีการใช้ มากกว่าปกติอยู่อยู่ดีนั่นแหละนะครับในช่วงสงกรานต์นะครับ นะครับก็ ลองๆนะครับลองลองลงมือทำนะครับไม่ต้องทำมากนะครับอาจจะทำนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าหากว่ามันไม่เป็น มันไม่ไม่ไม่ได้ผลเท่าที่ควรเราก็ไม่ได้ขาดทุนมากนะครับก็ลองลองลองทำดูนะฮะหาเทคนิคนะครับหาเทคนิค นะครับมาจัดการดูแลนะครับแปลงนะครับให้มีผลผลิตออกสู่ตลาดนะครับ ก็ลองลงมือทำดูนะครับ อชอบอะไรผักชนิดไหนก็ ก็ลงมือทำได้เลยนะครับ ผักอะไรที่น่าจะได้ราคาดีนั่นแหละนะครับโดยเฉพาะผักชีนะครับผักชีหอม ผักชีลาวนะครับผักชีฝรั่งนะครับใบสะระแหน่พวกนี้นะครับใช้บ่อย ใช้บ่อยใช้เยอะนะครับ นะครับในการ ประกอบอาหารนะครับแล้วก็เป็นผักข้างเคียงนะครับ พวกต้นหอมเหมือนกันนะครับ ต้นหอมแบ่งนะครับก็ใครสนใจพืชผักชนิดใดก็ ลองลองทำดูนะครับผมนะครับเอาละครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี้นะครับผมมา ทำความสะอาดนะครับ ต้นพริก เล็กๆนะครับที่ ปลูกไปได้ไม่นานนะครับผมนะครับก็มาถอนหญ้านะครับถอนหญ้าแล้วก็ ทำความสะอาดนะครับ กิ่งใบด้านล่างนะครับ ให้สวยงามให้สะอาดนะครับเพื่อที่จะ ช่วยป้องกันโรคแมลงนะครับผมนะครับแล้วก็ช่วยให้ต้นพริกนะครับ ได้รับสารอาหารขึ้นไปเลี้ยงยอดเลี้ยงใบ นะครับเพื่อที่จะทำให้ต้นพริก มีความสูง นะครับสูงจาก พื้นดิน ก็จะมีผลดีหลายอย่างนะครับ หนึ่งละป้องกันโรคแมลงได้ดีมากนะครับผมได้ดีมากนะครับช่วยลด การใช้สารป้องกันและกำจัดแมลงลงได้มากนะครับผมนะครับ แต่ทีนี้นะครับผมก็มาสังเกตเห็นนะครับ ยอดใบของพริกต้นหนึ่งนะครับที่มีอาการ ผิดปกตินะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเป็นอาการยังไงครับผมมาดูกันเลยครับ นี่คือนะครับต้นพริกนะครับที่มีอาการนะครับ ผิดปกติก็คือมี ยอดอ่อนใบอ่อนนะครับ ใบไม่เรียบนะครับใบเฉพาะใบอ่อนนะครับโดยเฉพาะใบอ่อนใบไม่เรียบ มีอาการหยาบกระด้างนะครับ นะครับผมมีอาการหยาบกระด้างคล้ายๆกระดาษย่นนะครับผม นะครับ คล้ายๆกระดาษย่นใบไม่ยืดไม่เหยียดตรง ขอบใบจะห่อนะครับ บางใบก็ห่อขึ้นบางใบก็ห่อลงนะครับ ใบเล็กสั้นลีบเล็กสั้นนะครับผม นี่คือนะครับอาการของ พริกที่โดน ศัตรูพืชนะครับ เข้าทำลายนะครับ ศัตรูนั้นมีอยู่สองอย่างเลยนะครับนะครับ ก็คือ ไรขาวนะครับ ลักษณะนี้ก็คือไรขาวนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับรองลงมาก็จะเป็น เพลี้ยไฟนะครับ ก็คือมีการเข้าทำลายนะครับ ทั้งเพลี้ยไฟแล้วก็ไรขาวนะครับ กล้องผมอาจจะไม่โฟกัสนะครับ ก็ไม่อาจจะเลยก็ไม่ไม่โฟกัสเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่คืออาการของ เพลี้ยไฟและไรขาวมาร่วมกัน เล่นงานนะครับ นะครับ ก็มีเกือบทุกต้นนะครับที่เป็นอาการแบบนี้นะครับ เอ่อ นะครับเดี๋ยวผมจะนะครับ ผสมสาร ที่จะช่วยป้องกันและกำจัด ทั้งเพลี้ยไฟทั้งไรขาว นะครับพร้อมกันเลยนะครับผม นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับ ก็เป็นช่วงที่พอเหมาะกับ การที่เราจะฉีดสารป้องกันและกำจัดศัตรูพืชนะครับ นะครับผมไปดูครับว่าผมจะผสมอะไรยังไงนะครับผมไปดูกันเลยครับ เอ่อก่อนอื่นเราก็เตรียมถังมานะครับเตรียมถังมานะครับผมไม่ได้ใช้ถังใหญ่นะครับเพราะว่า ต้นพืชก็ต้นพริกก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ ก็คงใช้ประมาณ ครึ่งถังนี้นะครับแล้วก็เทน้ำลงไปเลยครับ นะครับก่อนอื่นต้องก่อนผสมตัวยาอะไรลงไปนะครับต้องเทน้ำลงไปในถังก่อน นะครับ นะครับอพอเทน้ำลงไปได้ พอประมาณตามที่เราต้องการแล้วนะครับ มาผสม ตัวยานะครับ ซึ่งตัวยาที่จะมีประสิทธิภาพ ป้องกันได้ดีที่สุดนะครับก็คือ นะครับสารอะบาเมกตินนะครับผม สารอะบาเมกตินนี่ผมเอ่อขออธิบายไว้ก่อนนะครับว่ามันคือ อ่าสารที่ผลิตจาก หรือว่าสารสกัดจากจุลินทรีย์ดินชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะได้สารที่เรียกว่าสารอะบานะครับ สารอะบาเมกตินนะครับ ตามชื่อของมันเลยนะครับ ใช้ป้องกันกำจัดแมลงนะครับออกฤทธิ์ได้กว้างนะครับ ออกฤทธิ์ได้แทบ แมลงแทบทุกชนิดนะครับ โดยเฉพาะเพลี้ยไฟไรชนิดต่างๆไรขาวไรแดง นะครับใช้ได้หมดนะครับ นะครับยานี้มีกลิ่นฉุนมากนะครับเวลาใช้จะต้อง อาใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกนะครับแบบนี้ครับต้องใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อยนะครับ สารนี้มีข้อดี นะครับก็คือ ไม่ซึมผ่านผิวหนังของมนุษย์ นะครับปลอดภัยต่อ มนุษย์และสิ่งแวดล้อมมากที่สุดนะครับ เราจะใช้แค่ เราใช้น้ำแค่ สองลิตรนะครับผมใช้น้ำแค่สองลิตร ผมจะใช้แค่ประมาณ เอาสัก ห้าซีซี นะครับห้าซีซีนะครับ ห้าหรือหกซีซีนะครับ นะครับ ปริมาณนี้นะครับ ห้าหกซีซี นี้แล้วก็ ต่อน้ำ สองลิตรเนี่ยก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเข้มข้นนะครับ นะครับ ถือว่าเป็นปริมาณที่เข้มข้นมากแล้วนะครับผม นะครับ อันนี้จะออกฤทธิ์ได้กว้างนะครับ เพลี้ยไฟไรขาว เพลี้ยอ่อนนะครับแล้วก็ พวกหนอนชอนใบต่างๆนะครับหนอนใยผักพวกนี้ใช้ได้นะครับ ป้องกันและกำจัดได้นะครับ จากนั้นก็เติม น้ำยาจับใบลงไปนิดนึงนะครับเพราะว่า ไม่ต้องใส่มากครับเพราะว่าสารอะไบเมกตินก็เขาจะผสมน้ำยาจับใบมาให้แล้วนะครับ นะครับ จากนั้นก็นะครับ ปิดฝานะครับปิดฝา นะครับ ปิดฝา แล้วก็เขย่าเขย่า นะครับ ปกติการใช้สารกำจัดแมลงเนี่ยเราต้อง สวมถุงมือด้วยนะครับ แต่ทีนี้ผม ก็คือศึกษามาอย่างดีแล้วรู้แล้วว่า สารนี้ไม่ซึมผ่านผิวหนังของมนุษย์ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังของมนุษย์นะครับ นะครับการจะได้รับสารนี้จะต้องเข้าทาง จมูกและปาก เท่านั้นเองนะครับ นะครับสารนี้จะไม่ซึมผ่าน ผิวหนังนะครับทีนี้ก็ไปฉีดกันเลยครับ เออเนื่องจากว่านะครับผมยังไม่มีเวลาที่จะมาทำความสะอาดนะครับ อถอนต้นวัชพืชแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ กิ่งใบข้างล่างนะครับมันก็เลย เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกแมลงต่างๆนะครับ ศัตรูพริกนะครับเข้าทำลายได้ง่ายนะครับผม นะครับอย่าลืมว่า เพลี้ยไฟกับไรขาวนี่มองไม่เห็นตัวนะครับมองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นต้องใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับ นะครับหรือแว่นขยายหลายเท่าหลายล้านเท่านะครับ หลายพันเท่านะครับมาส่องถึงจะเห็นนะครับ แต่เราสังเกตอาการจากใบนะครับยอดใบ นะครับเห็นไหมครับนี่แหละคืออาการของ การเข้าทำลายของ เพลี้ยไฟไรขาว ในพริกนะครับ นี่แหละคือศัตรูที่สำคัญเลยนะครับ นะครับสารที่กำจัดได้ก็คืออะบาเมกตินเท่านั้นนะครับ ที่จะป้องกันและกำจัดได้ทั้งสองอย่างรวม รวมรวมกันนะครับผมนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับมาฉีดป้องกันกำจัดกันได้เลยนะครับ อ่านะครับขั้นแรกก็ต้องโยกโยกโยกนะครับโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกนะครับ โยกถังก่อนให้มีแรงอัดนะครับให้มีแรงอัดนะครับ ผมใช้ถังเล็กนะครับ จะได้ไม่สิ้นเปลือง อ่าน้ำยามากเกินไปนะครับ ครับแล้วก็ไปฉีดกันเลย ทีนี้ก็มาฉีดกันเลยครับนะครับ ฉีดลงไปเอาแค่พอเปียกนะครับ เอาแค่นี้ก็พอนะครับพอเปียก นะครับ เอาละครับ คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นะครับมากำจัดศัตรูพริกนะครับพวกเพลี้ยไฟไรขาว และก็ยังสามารถที่จะป้องกันกำจัด เพลี้ยต่างๆได้นะครับ นะครับ การใช้สารอะบาเมกตินนะครับต้องใช้ในช่วงเย็น ห้ามใช้ในช่วงเช้านะครับ เพราะว่านะครับ พอแสงแสงแดดออกมามันก็จะส่องมาแล้วก็ทำลาย อ่า ก็เรียกว่า ประสิทธิภาพของสารให้ลดลง นะครับ ก็จะไม่ได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ใน ในช่วงเย็นนะครับใช้ในช่วงเย็น นะครับก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็นะครับถ้าถูกใจถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดแชร์นะครับลุงชัยเกษตรกรรมล้ำหน้านะครับ